สวัสดีค่ะทุกคน รู้ไหมว่าอากาศที่เราหายใจทุกวันอาจเต็มไปด้วยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มองไม่เห็น แต่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างมาก เจ้าฝุ่นจิ๋วนี้สามารถเข้าสู่ปอดและกระแสเลือด ทำให้เกิดปัญหาทางเดินหายใจ ภูมิแพ้ จนไปถึงโรคร้ายแรง อย่างโรคหัวใจ และมะเร็งปอดวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ว่ามันมาจากไหน อันตรายอย่างไร และที่สำคัญเราจะป้องกันตัวเอง และคนที่เรารักจากฝุ่นพิษนี้ได้อย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของเรานะคะ หนึ่ง ให้ความรู้เกี่ยวกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สอง ให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลกระทบของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม สาม นำเสนอวิธีการป้องกันตนเอง และแนวทางลดปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ทุกคนรู้หรือไม่ว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คืออะไร ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คือฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน เล็กกว่าขนาดเส้นผมมนุษย์ประมาณ ยี่สิบ เท่า สามารถลอยในอากาศ และเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจได้ง่ายเลยนะคะทุกคน เจ้าฝุ่นจิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า มีสาเหตุมาจากอากาศพิษจากปล่องโรงงาน ไอเสียจากท่อรถยนต์ และการเผาไหม้ในที่โล่งค่ะ จากข้อมูลโดยกรมควบคุมมลพิษ สาเหตุหลักของมลพิษทางอากาศมาจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง เช่น น้ำมันดีเซล ถ่านหิน และก๊าซธรรมชาติ ซึ่งใช้ในรถยนต์ โรงงานอุตสาหกรรม และโรงงานไฟฟ้า นอกจากนี้ การเผาขยะหรือเผาไร่นา เพื่อเตรียมพื้นที่เพาะปลูก ก็ปล่อยควัน และสารพิษสู่ชั้นบรรยากาศ ทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และก๊าซที่เป็นอันตราย เช่น ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ และซัลเฟอร์ไดออกไซด์ค่ะ รู้หรือไม่ผลกระทบของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คืออะไร ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมในหลายด้าน โดยสามารถแบ่งออกเป็นผลกระทบต่อสุขภาพ และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ เรามารู้เกี่ยวกับผลกระทบต่อสุขภาพกันเลยค่ะทุกคน ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีขนาดเล็กมาก ไม่สามารถเข้าสู่ปอดและกระแสเลือด ส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพหลายประการ ผลกระทบระยะสั้น ระคายเคืองตา จมูก และลำคอ ไอ จาม หายใจลำบาก อาการกำเริบของโรคภูมิแพ้และหอบหืด เพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อทางเดินหายใจ ผลกระทบระยะยาว โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง และมะเร็งปอด โรคหัวใจและหลอดเลือด เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองค่ะ เรามารู้เกี่ยวกับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมกันเลยค่ะทุกคน ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้มองไม่ชัด เนื่องจากหมอกควันแน่นหนา และอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ได้ และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สามารถปกคลุมใบไม้ ขัดขวางการสังเคราะห์แสง ซึ่งส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของพืช ต้นไม้ที่ปกคลุม ช่วยคายออกซิเจน และดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ จึงทำให้การทำงานได้ไม่เต็มที่ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีส่วนทำให้เกิดภาวะโลกร้อน เนื่องจากอนุภาพเหล่านี้สามารถสะท้อนหรือดูดซับพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ ทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อาจตกสู่พื้นดินและแหล่งน้ำ ทำให้เกิดมลพิษสะสมค่ะ
ระดับค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีระดับดังต่อไปนี้ค่ะ ศูนย์ถึงยี่สิบห้า นะคะ คุณภาพอากาศดีมาก เหมาะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งและท่องเที่ยวค่ะ ยี่สิบหกถึงสามสิบเจ็ด คุณภาพอากาศดี สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งและท่องเที่ยวได้ปกติค่ะ สามสิบแปดถึงห้าสิบ ระดับปานกลาง ทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ แต่ถ้ามีอาการไอ หายใจลำบาก ควรลดระยะในที่แจ้งค่ะ ห้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ นะคะ เริ่มมีผลต่อสุขภาพ ควรเฝ้าระวังสุขภาพ ลดระยะเวลาที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไป มีผลต่อสุขภาพ ทุกคนควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง เลี่ยงพื้นที่ที่มีมลพิษทางอากาศสูง ควรใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวเองจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ อ้างอิงข้อมูลจากกองจัดการคุณภาพอากาศและเสียง กรมควบคุมมลพิษทางอากาศค่ะ สำหรับแอปพลิเคชันที่เราแนะนำในการตรวจหาค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ คือแอป AirVisual ค่ะ แอปนี้เราสามารถรู้ระดับค่าฝุ่น พี เอ็ม ได้ในแต่ละระดับค่ะ คลิปนี้เราก็มีแนวทางการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาฝากทุกคนกันค่ะ หนึ่ง ก่อนออกจากบ้านควรติดตามดัชนีคุณภาพอากาศ หรือที่เรียกว่า เอ คิว ไอ นั่นเองค่ะ สอง หลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง หรือการออกนอกบ้านในช่วงที่มีฝุ่นหนา คือช่วงที่มีค่า เอ คิว ไอ ตั้งแต่ เจ็ดสิบ ขึ้นไปค่ะ สาม หากทำกิจกรรมกลางแจ้ง แนะนำให้เลือกช่วงที่มี เอ คิว ไอ ต่ำค่ะ เช่น สีเขียวที่มีค่า เอ คิว ไอ ศูนย์ถึงห้าสิบ ค่ะ
สี่ สวมหน้ากากป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อต้องออกนอกบ้าน แนะนำให้สวมหน้ากากอนามัยที่มีประสิทธิภาพในการกรองฝุ่น เช่น หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ห้า ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ภายในบ้าน ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดค่ะ
หก ปลูกต้นไม้ฟอกอากาศ ต้นไม้บางชนิดสามารถช่วยซับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ค่ะ เช่น ต้นลิ้นมังกร ต้นยางอินเดีย ต้นเศรษฐีเรือนในค่ะ และ เจ็ด นะคะ ใช้เครื่องฟอกอากาศภายในบ้านและที่ทำงานค่ะ
เรามารู้เกี่ยวกับบทบาทของประชาชนในการช่วยลดฝุ่น PM สองจุดห้า กันเลยค่ะ การเปลี่ยนมาใช้พลังงานสะอาด เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ กังหันน้ำ ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และมลพิษทางอากาศ การสนับสนุนและมีส่วนร่วมในนโยบายที่มุ่งลดมลพิษทางอากาศ เช่น การควบคุมการเผาไหม้ในพื้นที่เกษตรกรรม การปรับปรุงระบบขนส่งสาธารณะ เช่น การลดการใช้รถส่วนตัว และหันมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะ หรือจักรยาน การเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตเมืองและชุมชน เช่น การปลูกต้นไม้ริมทางและในบ้านค่ะ
สำหรับในคลิปนี้เราก็มีข้อคิดสำคัญมาฝากทุกคนกันค่ะ สุขภาพของเราขึ้นอยู่กับคุณภาพอากาศ เราควรตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันตนเองจากฝุ่น PM สองจุดห้า ค่ะ ปัญหามลพิษเป็นเรื่องของทุกคน การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆสามารถช่วยลดปริมาณฝุ่นในอากาศได้ค่ะ ความร่วมมือคือกุญแจสำคัญ หากทุกฝ่ายร่วมมือกันทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชน เราสามารถช่วยลดปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า และสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นสำหรับคนรุ่นต่อไปค่ะ
สำหรับอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปิยนุช พรหมสาขา ณ สกลนครค่ะ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลเกี่ยวกับฝุ่น PM สองจุดห้า ที่เราอยากให้ทุกคนตระหนักและป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด เพราะสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน และทุกคนอย่าลืมลงแบบประเมินความพึงพอใจที่ท้ายคลิปวิดีโอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ